เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูทางเข้าซอยผมนะครับ ก็เอาได้กาแฟขนมปังมาแล้วนะท่านผู้ชม นะฮะ ได้กาแฟขนมปังมาแล้ว คือวิธีการไปคือจะเอาล้อซ้ายเนี่ย ปีนขึ้นไปบนเนินเลย นะ งั้นสเกิร์ตเราจะทิ่มเอานะฮะ ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง RPK อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ต้อง ก็ตื่นมาทำงานเหมือนเดิมครับทุกคน เนี่ยงานเรา ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวก่อนจะทำงานก็ต้อง ไปหา เครื่องโดบก่อนเนาะ นะ ไปซื้อกาแฟกันสักหน่อย นะครับนะ ไปกันเลยท่านผู้ชม ขับรถรัดเข็มขัดนะครับท่านผู้ชม ไป ฝนตกทั้งคืนเลยเมื่อคืนบรรยากาศข้างนอกนะครับ คือ ข้างนอกนี่คือบรรยากาศดีมากท่านผู้ชมเช้าๆแดดออกนิดๆนะฮะ ก็จะประมาณนี้ นะ ไป หาอะไรดูกัน มาแล้วอ้อ นี่ ขนมปัง สองชิ้นตอนเช้าๆนี่ฮะ อะไรบ้าง ก็เบอร์ดี้นี่ กาแฟหนึ่งกระป๋องไป ทำงานได้แล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูทางเข้าซอยผมนะครับก็จะประมาณนี้ครับ อือหือ ดูนะครับหลุมเนี่ย รถผมยิ่งเตี้ยๆซะด้วยนะฮะนี่ฮะ คือวิธีการไปคือจะเอาล้อซ้ายเนี่ย ปีนขึ้นไปบนเนินเลย นะ งั้นสเกิร์ตเราจะทิ่มเอานะฮะ เนี่ยเราจะไปแบบนี้เลย ฮึบฮึบอืมดู ผู้ชมนี่ โอ้โห ดูหลุมข้างหน้าดูบ่อข้างหน้าดิ ไม่อยากจะพูดแต่ผู้ชมอือ อือไปผิด ไปผิดเลนนี่ มีแตกครับมีแตกอืม ข้างหน้าอีกโอ้โหอันนี้ก็นี่กระจังอันนี้กระจัง อืม ไอ้เหี้ยซ้ายจะชนชนถังขยะไปแล้ว <laughs> อืมอืมอย่างเงี้ยโอ้โห ซอยนี้ไม่เหมาะสำหรับรถเตี้ยจริงๆนะฮะ อ้าวได้กาแฟขนมปังมาแล้วนะท่านผู้ชมอืม นะฮะ ได้กาแฟขนมปังมาแล้ว อ่ะแค่นี้ครับ คลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ